เมนูขนมหวานหวานหวานมันมันข้าวเหนียวดำหน้าเผือกค่ะ เผือกเหลือครึ่งหัวค่ะ จากข้าวต้มเผือกเมื่อวันก่อน น้ำข้าวเหนียวมูลของเรานะคะ ก็ใส่น้ำตาลกะทิแล้วก็เกลือค่ะ แนนไม่ทำหวานมากนะคะ ทุกคนทุกอย่างคือกะกะเอาค่ะ เผือกก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าแล้วก็นำมานึ่งทำน้ำกะทิเสร็จแล้วเราก็มานึ่งข้าวเหนียวดำของเราค่ะ ได้ที่แล้วก็ยกออกจากเตาไอออกนิดนึงแล้วก็แบ่งไว้ทานค่ะ
ไล่
ทุกคนไม่ทำหมดใส่น้ำกะทิที่เราผสมแล้วก็ตั้งไฟพอให้ละลายค่ะ เอามาผสมกันพักไว้ ยี่สิบ นาที ต่อไปเป็นขั้นตอนทำหน้าเผือกของเราค่ะ
ค่ะ
ใส่ทุกอย่างเหมือนที่ทำข้าวเหนียวมูลเลยนะคะ
แต่ว่า
อันนี้เราจะทำหวานขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็เค็มค่ะ จะออกหวานเค็มผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยค่ะ
ผส
หนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความข้นของหน้าค่ะ ข้าวเราได้ที่แล้วหน้าเผือกก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตักข้าวใส่ในถ้วยค่ะ หรือใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เวลาเราทำทานเองมันจะถึงเครื่องค่ะทุกคนหวานมันแล้วก็ออกเค็มนิดๆอร่อยมากเลยค่ะ